สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ 17 กรกฎาคม 2023 นะครับ Fear and Greed Index 54 จากวันที่ 57 ข่าวใหญ่ข่าวดังวันนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากในเรื่องของ Binance กับ Bitcoin Lightning Network นี่นะครับ Cointelegraph เขาบอกว่า Binance complete การ integrate Bitcoin Lightning Network เรียบร้อยแล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือ Binance ทำสำเร็จแล้วในการเอา Bitcoin Lightning Network หรือ Bitcoin Lightning Node มาใช้กับ Exchange Binance เพื่อ support การฝากการถอนให้เร็วเป็นสายฟ้าแลบและถูกลงเยอะนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกพร้อมแล้วสำหรับลูกค้า ตรงนี้เป็นข่าวลือมาสักพักแล้วนะครับตั้งแต่จริงๆเป็นปีแล้วนะครับ แต่เดือน 2 เดือนที่ผ่านมาถ้าใครจำได้เมื่อ 2 เดือนก่อน ข่าว Binance ระงับการถอน Bitcoin หลังจากที่ เจอ traffic นะครับ แล้วตอนนั้นมีFUD ออกมาเพียบเลยในเรื่องของ Binance Proof of Reserve หลายคนมองว่าหรือ Binance ไม่ได้เก็บเงินลูกค้าไว้นะครับ ก็มาเจอการแพร่หลายของ BRC20 Ordinals Protocol พรรคพวกเรามา Mint NFT นะครับ ยิ่งทำให้ Bitcoin Network มันเหมือนกับ จราจรกรุงเทพมหานคร เย็นวันจันทร์แบบนี้นะครับ ค่าแก๊สก็โอ้โห สูงแพงกว่าน้ำมันกัญชานะครับ ถามว่า Bitcoin Lightning Network ปลอดภัยกว่า Bitcoin Network ไหมนะตรงนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ผมอ่านข่าวประจำ Bitcoin Lightning Network freeze บ้าง เจอบั๊กบ้างอะไรบ้างนะครับ และภาวนาหวังว่า Binance ไม่ถูกโจมตี หวังว่าไม่มีข่าว FUD อะไรเกี่ยวกับระบบนี้นะครับ ถ้ามีเนี่ย อาจจะกระทบกับราคา Bitcoin ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่กลืนไม่ได้คายไม่ออก เพราะมันจำเป็นนะครับ Bitcoin เราทราบดีมันไม่ได้มิ้นมาเพื่อ การสเกลนะฮะการทำธุรกรรมของ Bitcoin เนี่ย มันอยู่ที่ 7 transaction ต่อวินาทีนะถ้าเปรียบเทียบกับ Visa Card เนี่ย Visa Card อยู่ที่เป็นหลายพัน transaction ต่อวินาที แต่ Bitcoin Lightning Network เนี่ยเขาบอกเป็นล้าน transaction ต่อ 1 วินาทีนะครับ ก็มันเป็นเรื่องจำเป็นถึงแม้อาจจะไม่ปลอดภัย 100%นะครับ เพราะการโอน Bitcoin ทุกวันนี้เนี่ย มันใช้เวลานานนะครับ บางที 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง แล้วผม ในฐานะคนพุทธนะครับ พูดตรงๆเลยว่าผมสวดมนต์ทุกวันนี้2ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็จะเป็นเวลาไปวัดนะ อีกครั้งหนึ่งก็เวลาโอน Cryptocurrency โดยเฉพาะ Bitcoin นะใช้เวลานาน ก็ตรงนี้เนี่ย มองว่าสมควรแล้วนะครับ Kraken ก็ทำแล้ว Bitfinex ก็ทำแล้ว OKX ก็ทำแล้ว OKCoin เขาก็มี Lightning Network แล้วนะครับ ไม่ช้าก็เร็วตรงนี้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นมาตรฐานของ Exchange ทั่วโลก เพื่อนๆทางบ้านคิดไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม